คืออันนี้คือทำยังไงฮะ อ้าวพี่ด้านเหรอเขาทำอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนซามเข้ามาถือว่าดีนะมันก็ เมื่อกี้เห็นอะไรไหมครับ นี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนี่ยผมไม่เข้าใจกับสินค้า3ตัวนี้นี่ก็นั่นคือเขาแถมไฟแช็กมาให้ทำไมให้เราเผาหรือยังไง ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับก็อยู่กับมอสคนดีคนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากความหลอน
รายการต่อไปนี้นะเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนะฮะจะนะฮะทุ่มโผล่ที่
ไม่รู้ไม่รู้เอาไม่รู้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  วันนี้ผมก็อยู่คนเดียวนะครับก็พบกับรายการรีวิวจ๋า EP 2บอกเลยว่าผมจะรีวิวทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นสินค้าไอทีสินค้าโอท็อปสินค้านู่นสินค้านี่สินค้านั่นนะครับผมจะรีวิวให้หมดนะฮะแล้วก็เราจะมาดูกันว่าสินค้าออนไลน์ที่เราจะสั่งมานะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่นะครับทุกคนครับผมโอ้โหวันนี้ผมบอกเลยว่ามันมี signature เฮ้ signature เฮ้ signature เฮ้เล่นคนเดียวด้วยเป็นยังไงล่ะใครไม่ฮาแต่ผมฮาครับทุกคน
หนักนะมึงอ่ะเป็นเอามาก
วันนี้นะผมก็ได้ทำการสั่งของนะครับเยอะแยะมากมายนะครับจากผมไม่พูดชื่อดีกว่านะเพราะว่าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับเอ้ยสปอนเซอร์นะฮะ นี่เป็นไงล่ะนี่ตากล้องนี่ไหลโยกเลยนะ
ทะลึ่งนะไอ้สัตว์ทะลึ่งนะมึงอ่ะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสินค้าแรกของเรากันเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นสินค้าอะไรฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรากันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ผมรีวิวอะไรก็ตามนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้ร่างคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับทุกคนครับผม โอเคครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับมาเริ่มดูสินค้าแรกเลยนะครับโอ้นี่มันเป็นเครื่องทำสายไหมอะครับทุกคนบอกเลยว่าเครื่องทำสายไหมตัวนี้นะโอ้พระเจ้าเขาให้ใส่น้ำตาลลงไปแล้วเขาก็แบบว่าหมุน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 แล้วเขาก็จะได้สายไหมเหมือนที่เรากินตามงานวัดหรือว่าทั่วไปนะทุกคนครับผมตอนเด็กๆเนี่ยผมอยากจะทำมากนะแต่ผมไม่ได้มีโอกาสได้ทำนะทุกคนถ้าพร้อมแล้วผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูนะครับผม นี่คือรูปร่างหน้าตาของเครื่องทำสายไหมนะทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะออกมาวางทีละอันนะฮะทุกคน เยอะมากอุ้ยเครื่องแม่งโคตร Amazing เลยนะทุกคนน้องๆเยโดเครื่องโคตรเจ๋ง
เช็คอีกแล้วนะเนี่ยเช็คอีกแล้ว
ประเด็นคืออันนี้คือทำยังไงอะ อ้าวพี่ด้านเหรอเขาทำอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนซามเข้ามา แล้วก็นี่ครับนี่คือสินค้าที่เขาเนี่ยให้เรามานะก็จะมีรูปร่างอย่างนี้เอ้ยถือว่าสวยนะถือว่าโอเคนะ นี่อันต่อไปครับอันนี้ครับน่าจะเป็นเครื่องนะทุกคนเขาน่าจะมีวิธีให้เราอยู่นะเอ๊ะนี่มันหมุนอย่างนี้ไงเรามาเปิดดูเครื่องมือก่อนดีกว่าครับผมเปิดออกมาครับ เขาเขียนกลับด้านนะผมว่า อันดับแรกนะเขาให้ทำอย่างนี้แล้วก็เหมือนแบบว่าให้ใส่เข้าไปตรงนี้เหรออ๋อ เขาให้เอานี้นะครับทุกคนเอานี้ตั้งไว้อย่างนี้แล้วก็เอานี้อย่างใส่อย่างนี้ ตอนนี้นะครับเครื่องทำสายไหมของเราก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราจะมาเริ่มทำสายไหมกันเลยครับ พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเปิดสวิตช์หูหูหูมันหมุนได้เหรอทุกคนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใส่นะทุกคนอันตรายนะอันตรายโอ้แต่ว่ามันน่าจะเป็นไอทำความร้อนอ่ะ ใส่ลงไป โอเคพร้อมแล้วเริ่มครับ อุ้ยมันเป็นไอความร้อนอ๋อมันเป็นไอความร้อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังเฮ้ยมาแล้วมันมาตั้งนานแล้วพี่หามอุ้ยมันมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วอู้อู้อู้ทุกคนมันมาเยอะมากโอ้นี่เรามองไม่เห็นแล้วเนี่ยอุ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะเยโดเอ้ยมาแล้วทุกคนมาแล้วมาจริงเหมือนใยแมงมุมเลยอุ้ยอ๋อมันต้องรอ
เฮ้ยเอามาแล้วเหรอ
warm เครื่องก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะได้สายไหมครับอุ้ยเยอะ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 จริงเยอะจริงปิ้ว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  เครื่องมันจะช้าหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนเครื่องใหญ่เนาะอันนั้นน่าจะเป็นเครื่องใหญ่แต่นี่มันเป็นเครื่องเล็กไงไปเรื่อยๆอุ้ยทำไมเหมือนมันจะไหม้เหรอ เอ้ยทุกคนผมได้สายไหมมาแล้วเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ใช่เลยทุกคนเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยอะเป็นไปไม่ได้ยังไงครับเนี่ยผ่านครับผม สินค้าตัวต่อไปนะที่เราจะรีวิวนะครับผมบอกเลยว่าสำหรับครอบครัวแม่ครัวเลยนะเพราะว่าผมไปเห็นรีวิวมาแล้วโคตรสุดยอดเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเลยดีกว่าครับ มันเป็นเหมือนที่ทำบาร์บีคิวอ่ะทุกคนแบบแต่ว่ามันจะง่ายกว่าดีกว่าที่เราเอาไม้มาเสียบทีละชิ้นทีละชิ้นนะทุกคนอ๋อก็คือพับแล้วก็เสียบอู้ นี่เราจะได้บาร์บีคิวในฉบับที่เร่งแบบรีบได้ง่ายๆนะทุกคนนะพร้อมแล้วไปเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับนี่คือสินค้าที่ผมได้สั่งมานะทุกคนไปดูนะครับว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่าว้าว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 ใช้ได้นะใช้ได้ ถือว่าดีนะมันก็ เมื่อกี้เห็นอะไรไหมครับ นี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนี่ยเปิดปุ๊บเด้งปั๊บ ไม้เนี่ยจะเสียบตรงนี้ใช่ไหมไม้เสียบตรงนี้ปั๊บมหัศจรรย์อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับผมก็ได้ทำการหั่นเนื้อเป็นที่เรียบร้อยเย็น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 เนื้อโคตรเย็นเลยเรามาวางไว้ ปั๊บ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  ฟ้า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 แล้วก็หนีบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็แทงนะ
あー、セックスやりたいな。
เปิดออกมาฮะพร้อมแล้ว โอ้พระเจ้าโคตรเท่ง่ายมากครับทุกคนโอ้โหมันจะ Amazing อะไรง่ายขนาดนี้นะฮะเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนขี้เกียจอย่างผมเวลาที่แฟนของผมใช้ให้ผมที่รักคะฉันอยากจะกินบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้นะคะที่รักช่วยไปเสียบไม้ให้ฉันหน่อยโอ้ผมบอกเลยว่าผมโคตรขี้เกียจเลยนะครับแค่ทุกวันนี้ก็ขี้เกียจมากนะฮะผมจะลองใส่แบบเลอะเทอะนะฮะอ่ะนี่ใส่ไปเลยสำหรับพ่อบ้านคนไหนที่เวลาที่แบบว่าแฟนเราเนี่ยชอบใช้นะทุกคนผมแนะนำนะถ้าซื้อติดบ้านไว้ก็ดีผมจะจิ้มไปนะจิ้มไป บีบเสร็จปุ๊บจิ้มจึ๊กจึ๊ก
Oh my God!
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
มิดด้ามบอกเลยเปิดออกมาว้าวว้าวโคตรเท่ครับทุกคน ถือว่าผ่านนะครับสำหรับสินค้าชิ้นนี้นะฮะถ้าจะง่ายๆเลยเราลองดูนะครับ จับมาเสียบเสียบ เสียบแล้วก็เสียบนี่เราลองเปรียบเทียบดูนะ ไม่ได้แตกต่างเลยนะ มันเปลืองเวลาแค่ประมาณ 1-2 วิเท่านั้นนะพิจารณาเอาเองนะ มาถึงสินค้าตัวต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับเราไปรอรับชมกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยดีกว่าผมเปิดรีวิวเลยนะทุกคนครับผม สินค้านี้น่าจะเหมาะกับผมมากเลยนะฮะเพราะว่าสินค้านี้นะครับผมเป็นน้ำยารีดผ้านะทุกคนพระเจ้าเป็นน้ำยารีดผ้าที่แบบว่าแทบจะไม่ต้องใช้เตารีดเลยนะทุกคนเหมือนเราขยี้ขยี้ขยี้นะฮะแล้วก็ฉีดฉีดฉีดหลังจากนั้นเราทำอะไรฮะดึงได้เลยนะทุกคนดึงแล้วมันจะเรียบเลยเหรอครับเจ้ามันสุดยอดมากเลยนะครับผมจะมาแกะให้ทุกคนได้ดูครับ
บ้าแล้วมึงอ่ะ
ผมไม่เข้าใจกับสินค้า3ตัวนี้นี่ก็คือเขาแถมไฟแช็กมาให้ทำไมให้เราเผาหรือยังไงโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยฮะแกะออกมาครับ นี่มันเป็นของคนไทยทำแน่เลยเปฉีดผ้าเรียบกลิ่นสดชื่นผ้าเรียบได้ไม่ง้อเตารีดแกะอันนึงมาครับ อันนี้เป็นกลิ่น Sweet Romance นะครับน่าจะเป็นกลิ่นพวกแบบสำหรับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีสเปรย์รีดผ้าโอเคเหมาะกับผู้ชายนะฮะแบบผมนะครับที่แบบขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะไม่อยากรีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะว่ามันจะสามารถใช้ได้จริงหรือไม่นะฮะขอผ้าหน่อยครับผมเดี๋ยวเราจะขอนายแบบสักคนหนึ่งนะครับไว้ยืนนะฮะพี่หานยืนให้หน่อยโอเคมาเดี๋ยวผมทำให้มันยับเอง
15 ครั้ง
นี่นะครับทุกคนนี่คือเสื้อผ้าเนี่ยนะที่มันยังไม่ยับพอทำให้มันยับ
มึงเป็นไร
กูเป็นส้นศูนย์ นี่เริ่มยับละได้ละได้ละเห็นไหมถ้าตรงแขนเนี่ยนะจะแบบว่าน่าจะเห็นกว่าชัดเจนทุกคนโอเคนี่ยับแล้วยับแล้วโอเคเราจะมาเริ่มฉีดกันเลยนะฮะดูซิว่าจะใช้ได้จริงหรือไม่พร้อมแล้วฉีดเลยครับ
รู้สึกเรียบเรียบเลย
เรียบขึ้นนะ
เฮ้ยของก็ดี
<laughs> ยัง
เย็น
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ลองผมจะลองดึงนะทุกคนดูดีนะผมจะลองดึงนะ เฮ้ยพี่หามันใช้ได้จริงว่ะ
แต่มันไม่ได้แบบเท่าเตารีดมันก็ต่อให้มันพอดูดีอ่ะ
อ๋อมัน ใช่ไม่ได้เรียบเท่าตอรี่แต่มันคือพอดูดีนะใช้ได้ โคตร Amazing เลยนะทุกคนโคตรเท่เลยมาน้องๆคริสตัล โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูสินค้าตัวต่อไปกันเลยนะครับที่ผมจะมารีวิวนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับทุกคน ว้าวสินค้าตัวนี้นะฮะเป็นไฟนะฮะที่ออกมาจากรถนะทุกคนโอ้โหพระเจ้าไม่ว่าเราจะไปติดตรงท้ายรถหรือว่าติดในรถเบนซ์ก็ได้ติดแล้วมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆไฟที่เขาแถมมากับรถซุปเปอร์คาร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกฟอร์ดหรือว่าพวกมัสแตงอะไรอย่างเงี้ยครับที่เวลาเปิดประตูมามันก็จะมีไฟออกมานะทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูสินค้าเลยครับ นี่คือสินค้าของเราครับผมแกะแล้วนะเพราะว่าผมตื่นเต้น เนี่ยเราเปิดดูครับ อู้อู้อู้ คืออะไรทำไมไฟมันกระพริบอย่างงี้อ๋อมันต้องดับไฟก่อนเหรอเฮ้ย อ๋อนี่ไงทุกคนมันเป็นชิงชังเต้งดูดนะฮะเด้งตูดเด้งตูดเด้งตูดอย่างนี้ทุกคนอ๋อมันปรับได้สามารถเปิดให้เป็นอันเดียวได้นะแล้วก็เปิด เด้งครับเนี่ยโคตรเท่ทุกคนสิ่งที่เขาแถมมาให้นะก็จะมีกาว 3M นะฮะแล้วก็สายชาร์จแบตนะทุกคนไว้ชาร์จแบตได้ด้วยนะทุกคนโอ้เท่มากเลยนะคือแบบว่าเราสามารถถอดแบตออกมาชาร์จได้ตรงไหนนะเดี๋ยวผมดูแบตก่อนเอ๊ะแบตชาร์จได้ตรงไหนวะอ๋อเปิดตรงนี้หรือเปล่าอะไรขึ้นหรือเปล่าแล้วก็กดขึ้นมากดขึ้นมาสไลด์ขึ้นอึดโอ้โหแกะยากเหมือนกันเนี่ย
1 hour later.
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมติดกาว 3M ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปติด R15 คู่ใจของผมนะทุกคนต้องเท่แน่ๆเลยฮะ โอ้โหจีจ้าสมาร์ทโฟนถ้าพร้อมแล้วไปติดกันเลยครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาติดไฟนะครับไว้ที่ท้ายรถสุดที่รักของผมดีกว่าครับผมนี่คือรถ Yamaha R15 นะครับผม 150cc นะทุกคนดูเดี๋ยวโอ้โหดูผมยังไม่ได้บอกเลยว่าผมแต่งอะไรมาบ้างนะไม่ว่าจะเป็นท่อนะครับแล้วก็สายพานนะทุกคนแล้วก็เบรกนะทุกคนนี่เห็นไหมเปลี่ยนมาเยอะเหมือนกันนะสวยมากนะครับชอบมาก R15 นะผมโอเคเราจะลองแปะดูนะฮะ
แต่ตรงใต้ทะเบียนก็ได้
ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองแปะตรงนี้นะนี่แต่ความจริงแล้วอ่ะตัวนี้มันไว้แปะกับรถยนต์นะทุกคนเดี๋ยวผมไปแปะอันนี้ดีกว่า
ฮะตรงไหนครับ
ไปแปะนี้ดีกว่าครับตามมาครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะตรงนี้นะครับเยโดโคตรเท่เดี๋ยวผมจะลองดับไฟดินี่
อ่ะลองดับไฟให้
แต่มันจะไม่เห็นตัวจริงจังปะ ต้องแปะลงแปะตรงนี้เหรอ
ใช่เอาไหนดับไฟเออ
นี่ตรงนี้ตรงนี้เวลาขับรถแปะโชว์สาวอย่างนะว้าวเราจะลองแปะเข้าไปครับเฮ้ยเท่นะนี่
นะครับ
ลองขับดูนะครับ ถ้ายิ่งเอียงไฟมันก็จะยิ่งสูงขึ้นดูดิ
ใช่ครับ
นี่นะเห็นไหม นี่แต่ถ้าเราทำแบบนี้มันก็
ติ๊กติ๊กติ๊ก
ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะ น่าจะเพื่อเท่เฉยแหละ
เท่
โอเคครับทุกคนครับมาถึงของชิ้นต่อไปนะฮะที่ผมจะนำมารีวิวนะครับทุกคนครับผมมันคือเครื่องผลิตป๊อปคอร์นนะครับทุกคนว้าวโคตรสุดยอดเลยครับน้องๆที่คุณจะตื่นเต้นไปถึงไหนครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยครับทุกคนว้าวมันก็จะเป็นเครื่องนะฮะทุกคนหลังจากนั้นครับเขาก็ให้เราเทป๊อปคอร์นนะครับเข้าไปนะครับทุกคนครับว้าวมัน Amazing มากอ่ะอู้ ว้าวมันกลายมาเป็นป๊อปคอร์นเลยเหรอมันเป็นไปได้ยังไง วันนี้ผมก็เลยได้สั่งมาแล้วนะครับทุกคนครับผมโอเคเราจะไปเริ่มผลิตป๊อปคอร์นกันเลยนี่ทุกคนครับผมสั่งมาแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนข้างในนะว่าเป็นยังไงนะ ว้าวว้าวว้าว ว้าวทุกคนโอ้พระเจ้าออกมาแล้ว นี่สวยงามตามท้องเรื่องแพ็คออกมาดีด้วยนี่ดูดิดูกล่องแพ็คเกจครับว้าวโคตรดีทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันครับ โอ้ สวยมากทุกคน สวยมากไม่เคยเห็นอะไรที่สวยขนาดนี้
กูสงสารมึงจริงๆ
ไม่ใช่ครับทุกคนอันนี้ ตกใจหยอกนิดหยอกหน่อยแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับนี่แล้วก็จะมีคู่มือนะครับการเล่นนะทุกคนไม่น่าจะสะดวกสบายนะสำหรับคนที่ชอบกินป๊อปคอร์นนะทุกคนอ๋อนี่คือเครื่องตวงนะที่ใส่เข้าไปนะทุกคนมันเหมือนเป็นที่ทำความร้อนนะฮะข้างในเสียบปลั๊กไปเสร็จปุ๊บมันน่าจะทำความร้อนแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ทำให้ป๊อปคอร์นเด้งนะทุกคนอ๋อนี่คือเราจะต้องใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่สิอ๋อ นี่ เย่มันต้องใส่อย่างนี้เวลาเราใส่ป๊อปคอร์นเราก็ โอเคถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมได้สั่งป๊อปคอร์นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่รูปร่างหน้าตาป๊อปคอร์นของผมนะครับผมตอนนี้เป็นป๊อปคอร์นรสเค็มนะทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องทำการใส่ลงไปในนี้ฮะว้าวว้าวว้าวทุกคนรู้ไหมว่าภาชนะอะไร อกหักไม่รู้สิจะบอกให้ก็ได้ ช้อน ช้อนได้ยังไงล่ะ ช้อนไม่เคยรัก
ไปหมดแล้วมึงอ่ะทั่วสมองแล้วนะ
เดี๋ยวคอยดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นดังคลิปวิดีโอหรือเปล่านะครับทุกคนครับผมถ้าพร้อมแล้วเปิดเครื่องครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับพร้อมแล้วลุย ว้าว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 มันเหมือนกำลังจะทำการให้มันร้อนขึ้นนะทุกคนว้าวข้างในมันปั่นนะทุกคนอุ้ยน้ำกระเด็นใส่ร้อนจัด
มันก็เด้งมา
อุ้ยทุกคนมันกระเด็นใส่อ่ะมันค่อนข้างที่จะอันตรายอย่างนะครับเพราะว่าเหมือนแบบว่าพอเราใส่ป๊อปคอร์นที่มันมีน้ำมาทุกคนความจริงแล้วป๊อปคอร์นที่ผมเอามาใช้นี่คือสามารถอบไมโครเวฟแล้วก็เอาออกมากินได้เลยนะแต่ว่าถ้ามารออย่างนี้มันน่าจะนานอยู่นะตอนนี้ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรออกมานะทุกคนแต่ในคลิปวิดีโอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็วมากนะ
เฮ้ยมันแตกแล้วมันแตกแล้วมันแตกแล้ว
เฮ้ยทุกคนมันแตกแล้วอุ้ยแตกจริงแตกจริงอุ้ยว้าวทุกคนป๊อปคอร์นผมออกมาแล้ว เอ้าทุกคนใช้ได้จริงแต่ว่ารู้สึกว่าป๊อปคอร์นจะไม่หมดนะ โอเคครับทุกคนคือนี่คือสภาพที่พอหลังจากป๊อปคอร์นออกมานะครับผมรู้สึกว่ามันเละเทะไปหมดเลยครับคือแบบสำเร็จนะฮะแล้วก็ใส่ไมโครเวฟนะครับมันจะกินง่ายกว่านะครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับผมวันนี้นะครับคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยากจะให้ผมรีวิวอะไรนะก็สามารถคอมเมนต์เข้าไปใต้ร่างคลิปวิดีโอนี้กันได้นะครับผมและอยากจะให้ผมสั่งอะไรมาลองนะครับก่อนที่ทุกคนจะสั่งให้ผมสั่งมาก่อนนะครับเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะไม่ได้พลาดนะว่าของนั้นใช้ได้จริงหรือเปล่านะทุกคนครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรากันด้วยนะครับขอบคุณครับอาริกาโตโกไซมัส
โยบซับอยากกินหมูสับ หมูสับ